สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าของยายพิน วันนี้ยายพินจะมานำเสนอ อันนี้บุษราคำนะ อันนี้คือบุษราคำนะเมื่อวานโดนไอ้นี่เนาะเอามาตั้งโดนแดดไปหน่อยเอาตากแดดให้น้องแข็งแรง ใบมีปัญหาหน่อยไม่เป็นไร ถ้าไม่โดนแดดเลยน้องโตไวนะแต่ว่า ความแข็งแรงน้องจะสูง น้องจะไม่เตี้ยยายพินชอบไม้เตี้ยจ้ะ ถ้าอยากให้บุษราคำเตี้ยเอาน้องตากแดดจ้ะแต่ไม่ใช่แดด100%นะจ๊ะ แดดแค่แบบว่าพอเรารู้สึกว่ามันร้อนๆสักประมาณ3 โมงเช้าเหมือน เราเด็กเอามาตากแดดอะ นั่นแหละเหมือนเอาเวลาเด็กน้อยเกิดใหม่ต้องตากแดดอะทำเหมือนแบบนั้นนะจ๊ะพอร้อนเราก็เก็บเข้าร่มจ้ะ วิธีการเลี้ยงนะนี่น้ำนะน้ำแค่นี้นะน้องจะสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากจ้า แบบนี้นะจ๊ะ แล้วอันนี้คืออะไรที่จะมาบอกเนี่ย อันนี้คือพัดโบกทองจ้ะ หน้าตาจะเหมือนบุษราคำทุกอย่างเลยนะจ๊ะคล้ายกันแต่ว่า บุษราคำใบจะกลมเห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋า บุษราคำใบจะกลมนะ แล้วพัดโบกทองนี่ใบจะแหลม ไม่มีต้นเล็กให้ดูหรอกเนาะเพราะว่า <laughs> ขายกินหมดจ้า ไม่ใช่ไม่มีต้นใหญ่ให้ดูเนาะแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราจับบุษราคำมานะยายพินกินยำวุ้นเส้นเนาะเดี๋ยวมือจะเปิด บุษราคำเนี่ยไม่จำเป็นเราอย่าไปจับให้โดนใบเขานะ แค่เหงื่อใครของเราเนี่ยแค่เหงื่อแค่ความเค็มจากมือเรานี่ก็สามารถทำให้เขาเสียได้นี่ยายพินอาจจะไปโดนนะ เขาจะห่วงมากเลยไม้พวกนี้ห้ามคนมาจับมือเราเนี่ยไปโดนอะไรเค็มๆมาเสียหมด แต่ถ้า สมมติติ้งต่างว่า ถ้าเราไอเนี่ย เรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องโดนอ่ะเราก็คือต้องล้างมือให้สะอาดจ้ะ ต้องล้างมือให้สะอาดนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าต้นไหนบุษราคำหรือต้นไหนพัดโบกอ่ะ เราอย่านั่นนะเราต้องเป็นสิทธิ์ของเราก่อนนะเราถึงจะจับได้พัดโบกแต่ไม่มีกลิ่นหอมบุษราคำจะมีกลิ่นหอมจ้ะ สังเกตเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนไปดูอ่ะเขาจะห้ามเราเดินเข้าใกล้เลยใช่ไหมล่ะเขากลัวเราไปเกี่ยวของเขาล้มหักเขากลัวว่ามือเราเค็มๆจะไปจับของเขาแล้วใบจะเป็นเชื้อราแล้วจะเน่าจ้ะ ไอ้นี้ยายพินก็ยกยอดเหมือนกันนะยายพินจับได้เพราะมันเป็นของยายพินแล้วเนี่ยนี่มีตอแตกขึ้นมานะ พัดโบกจะไม่มีกลิ่นหอมจ้ะเด็ดได้เพราะมันเป็นของยายพินเนี่ยเด็ดได้นะเด็ดมาให้ดมอย่างนี้นะ พัดโบกจะแค่กลิ่นขิวๆเหมือนกลิ่นใบไม้นะกลิ่นเหม็นเหม็นเขียวอะ แต่ถ้า เป็นบุษราคำจะมีกลิ่นหอมเย็นๆนะ แล้วเรื่องราคาสนนราคาล่ะ ถ้าบุษราคำหน่อขนาดนี้ก็ 2,000 3,000 เนาะ 3,000 เนาะหน่อสวยๆอย่างเงี้ยก็อยู่ใน 3,000 ขึ้น แล้วบุษราคำขนาดนี้ล่ะต้นขนาดนี้เอ้ยไม่ใช่พัดโบกต้นขนาดนี้ล่ะ ก็ประมาณ1,000ขนาดนี้ประมาณ1,000นะถ้าบุษราคำขนาดนี้ก็ 2,000 3,000นะสวยๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นพัดโบก จะถูกกว่ากันเป็นครึ่งอ่ะ เนี่ยถ้าบุษราคำก็ 2,000 ขึ้นถ้าเป็นพัดโบกก็อยู่ประมาณ 1,000 แพงสุดแล้วนะ 1,000 น่ะประมาณ 1,000 นะ เนี่ย งงไหม งงไหมเทียบง่ายๆเลยถ้าซื้อต้นนี้ ถ้าซื้อสมมติติ้งต่างว่าซื้อต้นนี้พัดโบก 1,000 ราคาบุษราคำก็ 3,000 นะ3เท่าตัว จ้ะ แพงกว่ากัน3เท่าตัวจ้ะ เพราะว่าพัดโบกมันยังไม่ได้เป็นที่นิยมนะยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากมายเหมือนบุษราคำแต่ความสวยไม่ได้ด้อยกว่ากันนะจ๊ะความสวยเท่ากันแต่ว่า บุษราคำเนี่ยมันแบบ พูดว่าไงดีล่ะพูดภาษาชาวบ้านเราอ่ะมันมีคนเยอะมีคนที่นิยมเยอะแล้วมันเป็นไม้ในฝันของหลายๆคนเนาะ ฝันว่าจะมีบุษราคำมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนอ่ะ บุษราคำนี่คือชื่อสูงเป็นอัญมณีที่สูงส่งเนาะนั่นแหละ และอันนี้พัดโบกมันเพิ่งจะมีมามันก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายจ้ะ ราคามันก็จะถูกกว่ากันเนาะแล้วก็การเลี้ยงล่ะ พัดโบกเรียกง่ายพัดโบกเลี้ยงง่ายกว่าบุษราคำเยอะมากจ้ะ นะความแข็งแรงพัดโบกเลี้ยงง่ายกว่าใบหนากว่า เขาก็สวยนะจ๊ะเขาก็สวยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่สวยนะดูความสวยนะ ความสวยไม่ต่างนะ กินข้าวกินยำวุ้นเส้นเสร็จเดี๋ยวเอาไปถ่ายไปจับบุษราคำเดี๋ยวใบเน่านี่จ้ะ อันนี้คือ ง่ายๆเนาะทำให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราอาจจะแบบโดนปลอมหรือโดนหลอกขายไง โดนปลอมหรือโดนหลอกขายเนาะ เราก็เลยมาเยพินรู้โลกต้องรู้ อันนี้เขาเรียกบุษราคำเหลืองนะธรรมดานะมันจะมีเหลืองพีชเหลืองอะไรแต่ละอะไรหลายอย่างหลายราคาแตกต่างไปอันนั้นเราไม่ต้องไปจำหรอกเนาะปีกย่อยมันเยอะเนาะมันปวดหัว จำแค่บุษราคำก็พอจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เหมือนยายพินเนี่ยใครถามว่าโอ้ยนี่เหลืองพีชไหมอันนี้เหลืองอันนู้นอันนี้ไหมอีนี้เหลืองอะไรอะไรนะอะไรอะไรพีชชมพูไหมไม่รู้จ้ะยายพินไม่รู้รู้แต่เป็นบุษราคำคือพอจ้ะ จำเยอะปวดหัวเยอะจ้ะ แล้วราคามันก็แตกต่างจ้ะ เนาะงั้นสวัสดีก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ